ฮัลโหล สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนคะ วันนี้มีครีมบำรุงผิวแบรนด์ไทยมารีวิว มาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Sophist Medic หรือขอเรียกสั้นๆว่า sophist ละกันนะคะ คุณ sophist คืองี้คุณอาจจะคิดเหมือนดิฉันนะคะว่าแบรนด์อะไรอะไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักโกโก้ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะโกโก้ก็เลยไป search Google นะเออก็ดูแล้วเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าอยู่กับคนไทยมากว่า สอง ปีแล้วนะ แล้วการผลิตของเขาเนี่ยเขาก็ใช้โรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี plus และผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็มีใบจดแจ้งอย.ทุกตัวเลยโกโก้ไปค้นมาแล้วนะคะ เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะ มีการทดสอบอาการแพ้ทางผิวหนังแล้วนะคะว่าไม่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ แล้วก็ที่น่าเชื่อถือไปกว่านั้นเนี่ยเพราะว่าเขามีการค้นคว้าวิจัยกับมหาวิทยาลัยชื่อดังของไทยนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ทดสอบกับผิวคนไทยจริงๆเลยตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะคะ ว่าได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจถึงออกเป็นผลิตภัณฑ์นี้ออกมาค่ะ แบรนด์นี้เขาแบบเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเน้นให้ความรู้ให้ความเข้าใจนะคะเขายังไม่มีขายตามร้านค้านะ แต่ว่าเขาจะมีขายตามช่องทางของทางแบรนด์ แล้วก็ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ sophist เนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาออกมาด้วยกัน สาม ตัวนะคะ ก็คือครีมบำรุงผิวหน้า มีทั้ง day cream night cream แล้วก็ครีมบำรุงผิวกาย เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังของแต่ละตัวค่ะ ว่าไปชื่อ sophist นี่ก็เก๋ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าชื่อเป็นไทยก็แบบว่าคุณ sophist แต่ถ้าเกิดชื่อเป็นฝรั่งก็ sophisticated แบบ มีชั้นเชิง ผ่านประสบการณ์มาเยอะ มีความรู้ความเข้าใจประมาณนั้นนะคะ จุดเด่นของแบรนด์ sophist เนี่ยคือทุกผลิตภัณฑ์เขาจะมีส่วนผสมของ vitamin e อะอะไรนะเจ เอาอะไรมาพูด vitamin e มันเด่นตรงไหน คืองี้ sophist เนี่ยเขาใช้ vitamin e รูปแบบใหม่ที่ชื่อว่าโทโคไตรอีนอลนะคะ ซึ่งเป็น vitamin e ที่มีอานุภาพกว่า vitamin e ในรูปแบบเดิมเนี่ยมากถึง หกสิบ เท่า ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่า vitamin e ในรูปแบบเดิมนะคะ แล้วก็ยังซึมเข้าไปในเซลล์ผิวหนังเนี่ยได้มากกว่า vitamin e แบบเดิมถึง สาม เท่าด้วยกัน เป็นไง น่าสนใจใช่ไหม vitamin e เนี่ยนะคะเขาจะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือเรียกว่า antioxidant เนี่ยเพราะว่าเขาจะช่วยบริจาคอิเล็กตรอนที่อนุมูลอิสระเนี่ยต้องการให้ไปนะคะทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยไม่มาแย่งอิเล็กตรอนจากเซลล์ผิวเราผิวเราก็เลยไม่แก่ไม่โทรมไม่เหี่ยวนั่นเองค่ะ vitamin e รูปแบบใหม่นี้นะคะ ทาง sophist เนี่ยใช้ในรูปแบบธรรมชาติที่สกัดมาจากปาล์มแดงค่ะ และเขาก็ยังใช้เทคโนโลยี เอส แอล เอ็น นะคะ หรือว่า Solid Lipid Nanoparticles หรือแปลง่ายๆก็อนุภาคไขมันแข็งระดับนาโนนั่นเอง ซึ่งอนุภาคแบบนี้นะคะจะช่วยพาสารบำรุงเข้าสู่ผิวอย่างช้าๆ แล้วก็ได้ล้ำลึกต่อเนื่องและก็ยาวนานกว่าค่ะ โอ้ยเก๋มาก นอกจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ sophist เนี่ยเขายังมีสารสกัดจากอะโลเวราหรือว่าว่านหางจระเข้มีฤทธิ์ในการสมานแผลได้เป็นอย่างดี ให้ความชุ่มชื้นและก็ลดอาการอักเสบ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากใบบัวบกที่เราเรียกติดปากว่าเซนเทล่านะคะ ยอดฮิตสุดๆ มีสรรพคุณทั้งในการช่วยรักษาสมานแผล แล้วก็ให้ผิวกลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ มาดูครีมทาหน้าก่อนเนอะเขามี สอง สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตร Day Cream สูตรกลางวัน แล้วก็สูตร Night Cream ดูง่ายๆก็คือ Night Cream จะมีแถบสีเบจเบจขึ้นมานะคะ ส่วน Day Cream ก็จะไม่มีแถบเป็นสีขาวๆแบบนี้ ตัวกลางวันเนี่ยนะคะเขาชื่อเต็มๆว่า SOPHIST Age-Delay Red Plum Lifting Booster Day Cream ที่กล่องเขาเขียนว่าสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งแล้วก็บอบบางแพ้ง่ายนะคะ คือตอนกลางวันเนี่ยนะคะ ผิวเนี่ยจะต้องเผชิญมลภาวะนะ ออกไปข้างนอกก็เจอทั้งแดดทั้งฝุ่นควันมลภาวะทำให้ผิวเครียด Day cream เนี่ยนอกจากสารดีๆที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เขาก็ยังเพิ่มสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซึ่งเป็น antioxidant ช่วยปกป้องผิวเข้าไปอีกทำให้ออกไปใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะมีความบางเบานะ เป็นสีครีมเหลืองๆอ่อนๆนะคะ กลิ่นเขาจะแบบกลิ่นแบบแนวๆแบบสมุนไพรอ่อนมากๆ แนวๆ vitamin e นะ แล้วเขาไม่ใส่น้ำหอมมาในนี้ด้วยนะคะ ทาแล้วดูเหมือนจะเข้มข้นนะ แต่ทาแล้วก็ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็น base ในการรองพื้นนะ อย่างวันนี้ก็ก็ทาก่อนรองพื้นมาด้วยนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ผิวชุ่มดูดีมาก ตัว day cream เนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ใส่สารกันแดดมานะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องออกไปโดนแดดเนี่ยก็สามารถทาครีมกันแดดสูตรที่ตัวเองชอบต่อได้เลยค่ะ สลับข้างมาด้านนี้บ้างนะคะ ต่อไปเป็นครีมสำหรับทากลางคืนนะคะ ชื่อเต็มๆเขาก็คือ SOPHIST Age-Delay Red Plum Firming Soother Night Cream นะคะ ก็สำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าผิวมันก็ใช้น้อยหน่อยก็ได้นะ ก็คือแบรนด์นี้เขา target ไปผิวที่ค่อนข้างจะแห้งแล้วมีอายุนะคะ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปตามงานวิจัยที่เล่าให้ฟังข้างต้นค่ะเนื้อครีมเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นขั้นสุดเลย เพราะว่าเวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ย เราต้องการให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดทั้งคืนนะคะ ใครที่ชอบนอนห้องแอร์อย่างโกโก้เนี่ย หรือว่าทาพวกกรดวิตามิน เอ เนี่ยแล้วมันทำให้ผิวแห้งลอกนะคะ ทาตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนอนนะ ตื่นมาผิวชุ่มมาก เดี๋ยวให้ดูเนื้อชัดๆนะ เห็นไหมคะเนี่ย เนื้อเขาแบบเข้มข้นมากนะ SOPHIST Night Cream นะคะ ครีมทาหน้าตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเน้นความชุ่มชื่นขั้นสุดนะคะ แล้วก็เสริมสารสกัดจากผักบุ้งทะเลนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวช่วยลดการอักเสบของผิวที่เผชิญมลภาวะมาทั้งวันนะคะทำให้ผิวเนี่ยได้รับการปลอบประโลมผ่อนคลายตลอดทั้งคืนค่ะทำให้ผิวสบายด้วยนะคะครีมทาหน้าทั้งสองสูตรของ sophist เนี่ยนะคะ เขาไม่มีน้ำหอมนะ แล้วก็ไม่มีสารอันตรายทั้งหกชนิด ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีซิลิโคน แล้วก็ไม่มี เอส แอล เอส ค่ะ เพราะฉะนั้นผิวที่บอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ โกโก้ชอบแพ็กเกจเขามากเลยนะ ดูดี ดู clean ดูมินิมอล ดู modern ดูแบบสะอาดสะอาด clean clean น่าใช้นะคะ แล้วก็กระปุกใหญ่นะ เป็นสกรีนมากระดาษที่เขาใช้ก็ดูดีนะคะ คือดูในรูปจากอินเทอร์เน็ตก็ว่าสวยแล้วนะ ของจริงดูสวยน่าใช้กว่าเยอะเลยนะคะ เออ เป็นอะไรที่ปลื้มนะคะ ชอบแพ็กเกจอะไรประมาณนี้ดู clean clean ดีสื่อถึงความเป็นธรรมชาติดีนะคะ นอกจากบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ sophist เนี่ยเขาก็ยังมีทรีทเมนต์บำรุงผิวกายด้วยนะคะ ชื่อว่า Age Delay Red Plum Repairing Treatment Body Lotion อันนี้สำหรับทุกสภาพผิวนะ อันนี้นะโกโก้ก็ชอบใช้ตอนที่ผิวแห้งๆนะคะ ตรงหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ย ทาแล้วแบบ อืมฉ่ำเลยนะ แล้วโกโก้ก็แบ่งให้คุณยายอายุ แปดสิบ กว่าใช้ด้วยนะ ใครที่ผิวลอก ผิวเป็นสะเก็ด เป็นเหมือนกับหนังงูและผิวแห้งมากนะคะ ก็ทาได้ทั้งตัวเลยนะ เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมดีๆเหมือนกับที่ใส่มาในครีมบำรุงผิวหน้าเลยนะคะ ทาซะหน่อย แต่ว่าตัวโลชั่นทาผิวกายเนี่ยเขาจะมีน้ำหอมนิดนึงนะ แต่เขาก็ไม่มีสารอันตรายทั้งห้าชนิดนะ แต่ว่าจะมีกลิ่นน้ำหอมนิดนึงสำหรับทาผิวตัว ผิวตัวมันก็จะแข็งแรงกว่าผิวหน้าอยู่แล้วนะคะ กลิ่นแบบหอมสบายๆโลชั่นทาผิวกายโกโก้ก็ชอบนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วโกโก้ชอบเน้นบำรุงผิวหน้ามากกว่าค่ะ ใครสนใจตัวไหนก็ลองไปดูนะ หรือว่าลองไปทั้งสามตัวไปลองใช้ดูก่อนก็ได้ค่ะ เขามีกระปุกไซส์เล็กด้วยนะ วิธีใช้นะคะ ตัว day cream เนี่ยใช้ทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงในตอนเช้านะคะ ก่อนทากันแดด ส่วน night cream ก็ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงนะคะ ก่อนนอน เท่านั้นเองนะคะ สามารถใช้มากใช้น้อยตามความแห้งของผิวได้เลยนะคะ ความรู้สึกหลังใช้นะคะ เรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยคือดีมาก เอาไปเลยสิบเต็มสิบนะคะ พอผิวมันชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยเล็กๆต่างๆเนี่ยมันก็จะดู soft ดูจางลงนะคะ ผิวดูเปล่งปลั่ง ดูอิ่ม ดูเงานะคะ ดูตึงกระชับขึ้น แต่งหน้าก็ติดดี ไม่เป็นคราบนะคะ ไม่ไปเกาะตามรอยแห้งๆอ่ะ ความชุ่มชื่นเนี่ยเริ่มเห็นผลได้ตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะคะ ส่วนริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลดีขึ้น ใช้ต่อเนื่องสักสองสัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะ แล้วก็จะเห็นผลเต็มที่หลังจากใช้ไปประมาณสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ต่อไปยาวๆได้เลย เพราะว่ามีสารบำรุงที่ดี มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีสารผลัดเซลล์ผิวด้วย ใช้ยาวๆไปได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหา skincare ดูแลผิวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ ได้อุดหนุนแบรนด์ไทยดีๆ มีงานค้นคว้าวิจัยไม่มีสารอันตรายในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วล่ะก็โกโก้ว่าลองไปดูแบรนด์ sophist นะคะ ตอนนี้เขามีทั้งหมด สาม ตัวนะ มีไซส์เล็กให้ลองด้วยนะคะ ก็ลองไปติดต่อทางแบรนด์ดูนะ รายละเอียดการสั่งซื้อและโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยโกโก้จะเขียนไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นครบรอบ สอง ปีด้วย โปรโมชั่นจัดเต็มมากนะคะ ไปลองติดต่อทางแบรนด์ดูนะคะใครมีคำถามอะไรถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโกจะมาเม้นต์มาตอบนะคะ แล้วพบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ